สวัสดีครับ FC ไรอัลกาจบัณฑิตทุกท่านนะครับ วันนี้ก็วันที่ 5 นะครับ วันลอยกระทงนะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมวันนี้วันลอยกระทงครับ1ปีมีครั้งเดียวนะครับ1ปีมีครั้งเดียว วันลอยกระทงของคนไทยนะครับ วันนี้น้องไรอัลก็ไปแสดง2ที่นะครับ2ที่ ที่แรกก็ อะไรนะเทอร์มินอล21พัทยาภาษาอังกฤษก็ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ผมก็อ่านไม่ค่อยออกนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับการแรกก็ที่เทอร์มินอลนะครับ21พัทยา นะครับเวลา 19.00 น.นะครับ 19.00 น.นะครับอย่าลืมนะครับ ก็ เดินทางก็ระมัดระวังนะครับช่วงนี้ฝนตกนะครับฝนตกนะครับแล้วงานที่2นะครับ งานที่2ก็งานลอยกระทงเหมือนกันงานลอยกระทงวัดบ่อยางนะครับ งานลอยกระทงวัดบ่อยาง อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรีนะครับเวลา 22.00 น.นะครับต่อจากงานที่เทอร์มินอลนะครับแล้วก็มาที่วัดบ่อยางอำเภอเมืองชลบุรีนะครับ FC แถวนั้นไม่ต้องพูดถึงนะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับแน่นอยู่แล้วนะครับแน่นอยู่แล้วนะครับก็แสดงความยินดีกับผู้พ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะครับที่ได้มีโอกาสได้ไป ดูน้องนะครับไปดูน้องไปให้กำลังใจน้องน้องเขาจะไปกล่อมถึงที่แล้วนะครับ <laughs> น้องก็จะไปหาถึงที่แล้วครับอย่าลืมนะครับวันที่ 5วันนี้วันลอยกระทงนะครับที่เทอร์มินอล21พัทยาเวลา 19.00 น.แล้วงานที่2นะครับงานลอยกระทงวัดบ่อยางนะครับอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับเวลา 22.00 น.ช่วงนี้ก็ฝนฟ้ามันก็มรสุมมันเข้านะครับ ก็เดินทางก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับระมัดระวังกันด้วย ไปกันเรื่อยๆนะครับถึงแน่ถึงแน่นะครับไปกันเรื่อยๆ นะครับไป ให้ความอบอุ่นน้องละลูกหลานเราน้องไรอัลกาจบัณฑิตของเราจะไปแสดงนะครับจะทำการแสดงที่พัทยากับที่ วัดบ่อยาง นะครับวัดบ่อยางสองที่สองที่น้องไรอัลเขาก็เป็นห่วงนะครับเขาก็เป็นห่วงแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับ ฝนตกฟ้าร้องยังไงก็ ยังไปให้กำลังใจนะครับยังให้กำลังใจยืนให้กำลังใจก็ไม่ถอยหนีนะครับแม่แม่แต่ละทกคน แม่แม่บอกว่าไงสีทนได้สีทนได้ <laughs> แม่บอกว่าสีทนได้นะครับแม่ทนได้ก็จริงๆช่วงนี้มรสุมมันเข้านะครับ ก็ เอาตะไคร้มาปักเลยมันยังไม่อยู่เลย <laughs> ก็มรสุมมันกวาดมาหมดเลยนะครับ ตะไคร้ปักก็เอาไม่อยู่นะครับแต่มันก็ยังซาเม็ดนะครับยังดียังทำให้ยืนได้นะครับทำให้ยืนได้อะไรได้ดูได้ออกมาถ้าโดนฝนโดนอะไรก็พยายามหาอยู่ขยากินกันนะครับ เป็นห่วงทุกท่านนะครับลุงเหล็กเป็นห่วงทุกท่าน พ่อพ่อแม่แม่ FC น้องไรอันนะครับเราก็เป็นห่วงทุกท่าน พอดีไม่ได้คุยกันนะครับ เพราะอะไรรู้ไหม นี่ แตกเป็นสองเสียงเลยมันหล่น ก็ไม่รู้จะทำยังไง นี่ แตกเป็นสองเสียงเลยนะครับ ซ่อมมันก็ไม่คุ้มซ่อมมันก็ไม่คุ้มเลยซื้อตัวถูกๆมาใช้ก่อนนะครับเพราะความคิดถึงเนี่ยมันแตก เลยหยุดไปเลยหยุดไปเลยหยุดไป 2-3 วันนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ มีแล้วนะครับเอาพอใช้ได้พอนะครับ <laughs> ก็คิดถึงเราก็อย่าได้มาพูดคุยกันเหมือนกันมันก็ไม่ได้พูดคุยมันก็หงุดหงิดนะครับทำอะไรไม่ได้ เราเคยมาทักมาทายกัน เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวก็ ลุงเหล็กคิดว่า ประมาณสัก 4-5 ทุ่มเรามาไลฟ์สดคุยกันบ้างดีกว่านะครับเรามาไลฟ์สดกันดีกว่าคุยกันบ้างนะครับ เดี๋ยวคืนนี้จะเริ่มจากคืนนี้เลย สัก 4 ทุ่มครึ่งหรือ 5 ทุ่มแล้วก็ไลฟ์สดสัก ครึ่งชั่วโมงหรืออะไรอย่างเงี้ยมาคุยกันครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงมาคุยกันนะครับ เราจะได้พูดคุยกันใครไปมันจะได้ ทันต่อเหตุการณ์ <laughs> ทันต่อเหตุการณ์ใครไปไหนบ้างอะไรบ้างมันจะได้พูดคุยกันได้นะครับพูดคุยกันได้ทักทายกันได้อะไรกันได้นะครับอันนี้เราก็อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับ อ่านทุกคอมเมนต์ที่แม่ๆมาคอมเมนต์ให้ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ <coughs> ที่แม่ๆมาคอมเมนต์ให้มันเป็นกำลังใจคือว่ามันเป็นกำลังใจถือว่าจะให้ดวงใจหรือว่าให้อะไรก็ได้แล้วแต่นั่นถือว่าเป็นคอมเมนต์นะครับ เราไม่พิมพ์แล้วก็กดรูป เขาเรียกอะไรอโมจิ หรือว่ารูปการ์ตูนหรือรูปอะไรก็ได้หัวใจอะไรก็ได้นั่นถือว่าท่านคอมเมนต์แล้วนะครับทักทายแล้วเราก็มีกำลังใจเราก็มีกำลังใจนะครับอันนี้ต้องขอขอบคุณแม่ๆที่ติดตามทุกท่านนะครับ นี่คือกำลังใจเพราะเราไปอ่านแล้วเราก็ยิ้มนะครับผมอ่านที่ผมยิ้มเลยแม่ๆทุกท่านเนี่ยที่มาคอมเมนต์ มาพูดมาคุยกันมาอะไรกันอย่างเงี้ย เราก็มีความสุขนะครับ การที่ว่าเราติดตามใครแล้ว คนที่ติดตามเหมือนกัน มาพูดมาคุยกันเนี่ย เรามีความสุข ก็เหมือนตอนที่ผมไปนั่นแหละ ไปงานนี่แหละ เวลาไปเจอแม่แม่นี่ผมมีความสุข ผมยิ้มแย้มแจ่มใสผมคุยหัวเราะได้ แต่เวลากลับมานี่ผมเป็นคนที่ว่า อะไรล่ะ ถ้าอยู่บ้านนะก็ไม่ค่อยพูดคุยอะไรกับใครหรอกเงียบๆนะครับ เงียบๆอยู่เงียบๆครับฟังเพลงเงียบๆดูคลิปอย่างเงียบๆไม่ได้ไปสุงสิงอะไรกับใครหรอกนะครับ ก็เวลาไปเจอนั่นแหละ เหมือนปลดปล่อย เหมือนปลดปล่อย ไปเจอที่คุยโอ้ นะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสเห็นว่าเวลาผมไปอ่ะ ผมมีความสุขผมไปแต่เช้าเลยเวลาถ้ามีโอกาสนะพยายามจะไปแต่เช้าเลยไปแล้วไปทักไปทายไปพูดไปคุย เราคุยด้วยกันเราเห็นหน้าด้วยกันถึงเรา <coughs> ไม่รู้จักชื่อ แต่เห็นหน้าบ่อยๆในคลิปในอะไรนะแม่ๆทุกท่านน่ะ ผมเห็นหน้าบ่อย ผมก็ มีความสุขเวลาไปเจอ ผมก็เข้าไปทักไปทายทุกท่านนะครับไปทักไปทายทุกท่าน นะครับ พยายามทักทาย บางครั้งบางงานนี่แน่นจนออกไปไหนไม่ได้เลยแม่แม่ก็อยู่ข้างหน้ามั่งอะไรมั่งก็ทักทายไม่ถึงนะครับ ทักทายไม่ถึงบางทีเห็นหน้าแล้วก็ ก้มหัวนะครับก้มหัวทักทายนะครับ มันเป็นอย่างนั้น มันมีความสุขจริงๆ เราติดตามคนที่เรารักเราเอ็นดูนะครับ ข่าวอื่นข่าวอะไรที่เขามีกันเราไม่สนเรามุ่งไปที่ จุดศูนย์กลางอย่างเดียวคือน้องไลอันนะครับ วันนี้อย่าลืมนะครับ วันนี้อย่าลืมนะครับสองที่สองที่นะครับ สองที่ <coughs> ที่เทอร์มินอล21พัทยานะครับ เวลา 19.00 น. แล้วก็งานที่2นะครับ งานลอยกระทงวัดบ่อยางนะครับอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีเวลา 22.00 น. นะครับ อย่าลืมนะครับ บ้านใกล้เรือนเคียงไปให้กำลังใจน้องไลอันกันนะครับ สวัสดีครับ